ทีนี้เนี่ยอาจารย์พูดถึงหน้าบ้านที่ไม่ควรหันไปในยุคที่เก้า
ครับ
คือทิศเหนือ
ครับ
และยุคที่หันไปแล้วดีนี่คืออะไรคะ
เอ่อคืออย่างนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเอ่อมันเป็นทิศเฉียงนะครับ ในทั้งหมดวงกลมนะแล้วมีตรงกลางนะ แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมบ้านมาหมุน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 กิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสิบสองดวง ดวงละสามองศา ดวงละหกองศาก็มีนะครับ ในเจ็ดสิบสองดวงเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ายุคที่เก้านั้น ดีไม่เกินแปดดวง
อืม
แสดงว่าที่เหลือก็ไม่ดี
ค่ะ
นะเราเหมาเหมาเลยนะครับว่าดีมันซ่อนอยู่หน้าหันไปทางออกเฉียงใต้ และหน้าหันไปทางตกเฉียงเหนือ
อืม
นะครับ ส่วนหน้าใต้ก็ต้องเลือกอีกเหมือนกัน แต่หน้าเหนือไม่เอาแล้วนะหน้าตะวันออกหน้าตะวันตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
หน้าอีสานดีครับ หน้าอีสานเนี่ย หน้าทิศอีสานเนี่ยเป็นหน้าต้องห้ามมาสองยุคเลยยุคเจ็ดยุคแปดใครหันหน้าบ้านโรงงานออฟฟิศนะครับ หันไปทางอีสานนั้นล้มเหลว
อืม
นะล้มเหลวเยอะเลย ถึงขนาดต้องเสียชีวิตกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่วยหรือว่าโควิดอาละวาดนะฮะล้มเหลวเรื่องเงินทองนะผมย้ำอีกทีนะท่านหน้าอีสานเนี่ยตั้งแต่ปีหน้าไปนั้นถือว่ารอดครับ
ดีนะคะ
ดีครับ หน้าตกเฉียงใต้ก็พอไหว
อีสาน ตกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ
ตกเฉียงเหนือออกเฉียงใต้มันเป็นแกนตรงข้ามกันอยู่แล้ว
ออกเฉียงใต้ อืม
นะครับ อันนี้ขอให้ติดตามรายการนี้ ผมกับคุณหนิงเนี่ยจะนำเสนอแบบถูกต้องตรงหลักวิชาการฮวงจุ้ยมากที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นรายการเดียวด้วยนะก็ไม่ได้งกวิชาไม่ได้ขายวิชาไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
จริงใจเสมอ